ท่อ PVC ขนาดนิ้วครึ่งสามารถเฮ็ดบั้งลันได้หรือไม่เฮ็ดแล้วปลาไหลสิเข้าหรือไม่ คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับพี่น้องก็คือมี FC นะครับบางท่านก็สอบถามเข้ามานะครับว่า ท่อ PVC ขนาดนิ้วครึ่งนั้นสามารถเฮ็ดบั้งลันได้หรือไม่นะครับซึ่งเพิ่นก็เป็นมือใหม่นะครับ อยากลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ ซึ่งคลิปนี้ผมก็เลยอยากสิมาลองใส่เบิ่งนะครับก็ลองเฮ็ดบั้งลันขนาดนิ้วครึ่งมาใส่เบิ่งซึ่งเป็นครั้งแรกนะครับที่ เฮ็ดบั้งลันขนาดนิ้วครึ่ง เดี๋ยวก่อนอื่นทำมาเบิ่งบั้งลันนะครับผมก็ได้เฮ็ดบั้งลันมาทั้งหมด10บั้งนะครับ ก็จะเป็นท่อขนาดนิ้วครึ่งนะครับ ความยาวของแต่ละบั้งก็ยาวประมาณ130เซนนะครับ ด้านปลายผมสิเป็นแบบปากฉลามนะครับ งาก็สิใส่งาไม้ไผ่นะครับ ส่วนด้านท้ายนะครับด้านท้าย ผมสิใส่ท่อ PVC คือกันครับเป็น ตรงปลายนี่สิตัดเป็นซี่แล้วก็ลนไฟพับครับ เจาะร่องครับเจาะรูครับ ส่วนท้ายของบั้งลันนะครับก็สิเอาไฟลนนะครับ ไฟลนเสร็จก็เอาท่อตัวที่เราสิจุกนะครับ เอามาบานท่อนะครับ เสียบเข้าไปนะครับ แบบนี้ดีอย่างนึงนะครับเวลาเราสิเอาปลาออกนะครับเราก็ดึง แค่จุกนี้ออกนะครับแล้วก็เทนะครับ ก็สิเทได้สะดวกนะครับ เหยื่อที่ใส่มื้อนี้นะครับสิเป็นเหยื่อไส้เดือนดินหอยเชอรี่แล้วก็ ดินจอมปลวกนะครับก็สิเอาส่วนผสมทั้งเบิดนั้นเอามา สับเอามาตำผสมกันนะครับ แล้วก็สิปั้นเป็นก้อนแบบนี้นะครับเอาไปใส่บ่ต้องปั้นก้อนใหญ่นะครับถ้าปั้นก้อนใหญ่หลายนั้นมันสิไปตันท่อนะครับตันทางเข้าของปลานะครับถ้าเราอยากใส่เหยื่อหลายๆนะครับเราก็อาจสิปั้นเป็นก้อนน้อยๆนะครับแล้วก็ใส่ลงไปหลายๆก้อนก็ได้ครับ มันก็สิไปอยู่ข้างๆงานะครับ ก็สิบ่ไปตันท่อตันทางเข้าของปลานะครับ แล้วมี FC สิถามมาประจำครับว่าเป็นหยังต้องใส่ดินจอมปลวกนะครับ เราอาจสิใส่ดินเหนียวก็ได้นะครับแต่ว่าดินจอมปลวกนั่นก็สิมีความเหนียวดีนะครับ ก็คือเวลาเราปั้นเป็นก้อนจั่งซี้เอาไปใส่ถึกน้ำก็สิบ่ค่อยอยากละลายนะครับ อีกอย่างก็คือว่าดินจอมปลวกนั่นก็สิมีกลิ่นของปลวกนะครับ ซึ่งปลาก็สิมักอยู่แล้วนะครับ มี FC มันถามเข้ามาประจำนะครับว่าเหยื่อแบบใดดีที่สุดนะครับปลาไหลเข้าดีที่สุด ซึ่งผมคิดว่ามันขึ้นกับพื้นที่นะครับเหยื่อนั่นบ่มีเหยื่อที่ดีที่สุดหรือว่าเหมาะสม กับทุกท้องที่นะครับเช่นบางทางนะครับอาจจะใส่แค่โครงไก่นะครับใส่ปลาไหลกับเขาแล้วนะครับซึ่งทางผมอยู่นั่นผมใส่โครงไก่เคยทดลองมาหลายครั้งแล้วครับก็ บ่มีปลาไหลเข้าจักโตนะครับ หรือว่าปลานิลต้มจังซี่ครับบางทางเพิ่นว่าเขาดีคักนะครับผมก็ได้มาทดลอง 2-3 เที่ยแล้วครับ ก็บ่มีปลาไหลเข้าเลยนะครับอยู่แถวผมนะครับแต่ถ้าเป็นหอยเชอรี่หรือว่าเป็นปูนานี่ยังพอมีโตนะครับ ซึ่งผมคิดว่า มันสิขึ้นกับพื้นที่มากกว่านะครับ ซึ่งพี่น้องต้องทดลองเบิ่งนะครับ ว่าเหยื่อแต่ละเหยื่อนั่น ปลาไหลแถวพี่น้องอยู่นั่นมันมักแบบใดนะครับ ซึ่งถ้ามันบ่มักหรือใส่แล้วบ่ได้โตนะครับ ถ้าคิดว่ามีโตแท้ๆก็ต้องลองเปลี่ยนเหยื่อเบิ่งนะครับ สำหรับหมายมื้อนี้สิเป็นหมายใหม่นะครับ ซึ่งผมก็ยังทันได้เคยมาลองใส่เบิ่งนะครับ พื้นที่แถวผมอยู่นี่สิเป็นหนองน้ำที่เอิ้นว่าเป็นแถวโคกนะครับ สิเป็นคลองน้ำซึ่ง ก็สิบ่ปลาไหลอาจสิบ่ชุมคือจั่งแถวที่เป็นบึงเป็นหนองนะครับ พื้นที่ที่ผมจะเลือกใส่ก็สิเป็นแถวแถวโพงหญ้านะครับ แล้วก็ ขอบก็สิบ่ชันเกินไปนะครับ เป็นพื้นที่ลาดๆนะครับ ซึ่งบั้งลันนะครับ ก็หลังจากใส่เหยื่อเข้าไปแล้วนะครับ ก็สิเอาเหยื่อบางส่วนนะครับ เอามา ทาขอบงานะครับ เพื่อให้ปลามันได้กินตรงปลายกระบอกหลายขึ้นนะครับ ผมสิสาธิตวิธีการใส่ให้เบิ่งนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ก็สมมุติว่าจุดนี้เป็นจุดที่เราต้องการใส่นะครับ ก็ให้เราเอาบั้งลันนะครับ เอา ยัดลงไปนะครับ เอาให้บั้งลันนี่ขนานกับริมขอบฝั่งนะครับ ก็เอาเสียบลงไปตรงดินนะครับ ให้บั้งลันเราเอียง แค่พ้นน้ำแค่จุดตรงจุดปลายนั่นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาใส่ให้เบิ่งนะครับ แต่ว่าตอนนี้สิ บอกตรงปลายมันก่อนนะครับ ตรงปลายนะครับก็เสียบดินนะครับ เสียบดินกดดินให้แน่นนะครับ ให้ดินมันอยู่ประมาณช่วงง่าเฮานี่นะครับ สมมุติว่าตรงนี้คือตรง ขี้ตมขี้โคลนใต้น้ำนะครับ หลังจากที่เราเสียบลงไปแล้วนะครับเราก็ เอามือลูบตรงทางเข้านี่ครับ ลูบตรงทางเข้าให้ มันบ่มีหยังมา กีดขวางทางเข้านะครับ ตรงระหว่างนี้ก็เอามือแหวกหญ้าแหวกหยังออกให้มันเป็นแปลนนะครับ เพื่อปลามันสิเข้ามาทางปากกระบอกได้ง่ายนะครับ อย่าให้มีเศษ หญ้าเศษไม้เศษหยังมาตันท่อหรือว่ามา ขวางทางเข้ามันหลายนะครับ ให้เราแหวกออกนะครับ อยู่ใต้น้ำนะครับ แล้วก็ใส่ให้มันเอียงๆนะครับ นี่นะครับพี่น้องก็ใส่ให้ได้เอียงที่สุดเท่าที่สิเฮ็ดได้นะครับ ส่วนความลึกของการใส่นั่นก็ ลึกประมาณจัก ศอกหนึ่งครับกำลังดีครับ ก็ให้ใส่ขนานกับขอบสระหรือขอบคลองจั่งซี้ครับ ก็แล้วแต่เทคนิคไปนะครับ อันนี้คือเทคนิคของผมนะครับ ครับพี่น้องตอนนี้ก็ใส่ได้ทั้งหมด10บั้งแล้วนะครับ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าเดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมๆกันครับว่าสิหมานปานใดครับ สวัสดีครับพี่น้องเดี๋ยวเช้านี้เข้ามาลุ้นพร้อมๆกันครับว่าสิหมานบ่นะครับ เรื่องบั้งแรกครับ โอ้ บั้งนี้บ่มีโตครับ โอ้โห เขาแล้วครับตัวนึง <laughs> น่าสิตัวนึงแล้วครับในบั้งนี่ พี่น้อง บั้งนี้มีตัวอยู่ครับเห็นไหมครับ ครับใส่กำลังเพาะงามๆครับ โอ้โห บั้งนี้ก็มีครับพี่น้อง นึกว่าบ่มีครับเมื่อกี้ เดี๋ยวผมเทให้เบิ่งนะครับเนี่ยนั่นเห็นไหมครับตัว ครับ นึกว่าบ่มีครับเมื่อกี้ คือครับนี่ โอ้ตัวหนึ่งครับ บั้งนี้ก็เขาตัวหนึ่ง ครับพี่น้องกับเขาทั้งเบิด3บั้งนะครับเดี๋ยวมันจะลองเทให้เบิ่งนะครับ ครับ ใส่กำลังงามครับ บั้งนี้มีตัวนะครับ โอ้ใส่ซ้ำกันเลยครับ ครับบั้งสุดท้าย โอ้ตัวนี้ใส่ ใหญ่ก็ สองตัวแรกอยู่ครับ ถือว่าใส่กำลังงามเลยครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นตามขนาดของง่าหรือ ของท่อบ่นะครับที่ได้ตัวขนาดนี้นะครับ แต่ถ้าสำหรับพวกตัวใหญ่ๆดีเนี่ยคงสิเขายากอยู่ครับ ว่าท่อมันสิมีค่อนข้างขนาดน้อยนะครับ แต่ใส่นี่ก็ถือว่าใส่ทั่วไปครับนี่ที่ใส่ได้ปกติครับ ก็มื้อนี้ได้ทั้งหมด3ตัวนะครับ ก็ถือว่าหมานเพราะใส่ได้อยู่ครับ ท่อขนาดนิ้วครึ่งถือว่าโอเคอยู่ครับ ครับพี่น้องสรุปว่าท่อนิ้วครึ่งนั่นก็ใส่ได้ผลนะครับปลาไหลสำหรับปลาไหลตัวน้อยๆหรือตัวกลางๆใส่มาตรฐานทั่วไปนี่ก็ถือว่าเขาได้อยู่ครับแต่สำหรับไซส์ใหญ่นั่นผมก็บ่แน่ใจคือกันครับเพราะว่าเป็นการใส่ครั้งแรกนะครับแต่ถ้าสิให้โตเขาโลเขาหยังนี่ก็คงสิเขายากอยู่ครับ แต่ก็แลกกันนะครับกับราคาท่อที่บ่แพงส่ำท่อ2นิ้วหรือท่อใหญ่ๆกว่านั้นนะครับ เราอาจจะเอาส่วนต่างของราคาท่อนั้นไป ซื้อท่อขนาดนิ้วครึ่งได้เพิ่มอีกนะครับแล้วก็เฮ็ดบั้งลันได้หลายขึ้นนะครับ ถ้าแถวพี่น้องอยู่ปลาไหลบ่โตใหญ่ปานใดก็ส่ำนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับ สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับที่อยากเฮ็ดบั้งลันนะครับแล้วก็อยากได้งานไม้ไผ่แบบนี้ไปเฮ็ดนะครับ ก็ติดต่อ inbox เข้ามาที่เพจเปิดโลกนักล่ากับฤทธิ์ฮันเตอร์ได้เลยนะครับพี่น้องเราหลายคนก็เอาไปลองใส่แล้วครับ ก็ว่าได้ผลดีนะครับก็รีวิวมาหลายคนแล้วครับ สำหรับท่านใดที่ชินกับการใส่งาพลาสติกอยู่นะครับ ก็ต้องลองมาเปลี่ยนเบิ่งนะครับหลายคนเพิ่นก็ว่าเอาไปใส่แล้วเพิ่นก็ว่าดีกว่างาพลาสติกนะครับอันนี้ต้องลองเองนะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับที่เบิ่งผ่าน YouTube นะครับแล้วก็สนใจนะครับผมสิให้ลิงก์ของเพจไว้ทางด้านล่างนะครับก็คลิก ติดต่อเข้ามาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมฤทธิ์ฮันเตอร์สวัสดีครับ